สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 23 นะคะ ก่อนไปรับชมเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของวันที่ 22 เราก็ฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับในรอย น้อยรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ ออก 647 ล่าง 97 นะคะ อ่ะวิ่งรูดที่ 77 มาบนมาล่างเลยนะคะสำหรับในรอบนี้เนาะ แอดเน้นไปที่ 7679 นะคะ มาในตัวกลับ ส่วนในรอบพิเศษนะ 718 ล่าง 68 วิ่งรูดที่ 6 มาในพิเศษล่างนะคะ ในรอบปกติ 296 ล่าง 22 96 วิ่งรูดที่ 6 มาเนาะสายเบิ้ล 22 นะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปแอดก็ย้ำสายเบิ้ลเนาะอย่าลืมเบิ้ลนะคะ มาในเด่นที่ 2 วิ่งรูดที่ 2 ในรอบ VIP 436 ล่าง 38 วิ่งรูดที่ 6 มานะคะ วันนี้ 6 มา วันนี้ 6 มาสุดซอยเลยนะคะพี่จ๋าไม่มาเฉพาะรอบเฉพาะกิจเนาะมาใน 3 หน่อยนะคะ วันนี้ตัวที่แอดจับคู่ก็ไปคู่กับ 7976 นะคะ ยังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะพี่ๆจ๋าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตามต่อกันของวันที่ 23 นะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะสำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเด้อพี่ๆจ๋าวันนี้ลงสั้นๆ เดี๋ยวแอดต้องไปทำงานนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ลงให้แล้ว ลงสั้นๆยังดีกว่าไม่ลงให้เนาะวันนี้ให้เด่นไปที่ 4 นะคะ 9 3 หรือชุดวินนะคะ แอดเน้นไปที่ 4 นะ รวม 4 น้อยเหมือนเดิมนะคะ เด่นที่ 4 9 3 เน้นไปที่ 4ทีนี้ 4 ของเรานะคะ แอดให้ไปที่ 4 2 4 8 นะคะ97 มาแล้วมาอีกได้นะคะ แอดคำนวณออกมาตัวเดิมก็ให้ไปตัวเดิม 98 30อุ๊ยปากกาก็หมดแล้วพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะ 31 นะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับเด่นที่4แอดเน้นไปที่48นะคะ97หรือ67มาแล้วตัวเดิมนะคะ แล้วก็31นะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะจดไว้แคปไว้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงเด้อแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้ เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ